สวัสดีครับ พบกับคุยตามใจlove by แอดมินจินนะ โปรแกรมพรีเมียร์ลีก สามร้อยแปดสิบ นัดก็ออกมาแล้วนะ เมื่อวานนี้นะ ก็การแข่งทั้ง สามสิบแปด รอบนะครับ ก็มีกำหนดมาแล้วนะ แต่แน่นอนถึงเวลาจริงๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหตุผลทางการถ่ายทอดสด การเข้ารอบฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆของแต่ละทีมนะ ยิ่งเข้ารอบลึกก็จะมีโปรแกรมที่ค่อนข้างหนักและอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ พูดถึงโอกาสการเป็นแชมป์นะครับ แต่ละปีเนี่ยหลังโปรแกรมออกเนี่ยมันจะมีอัตราต่อรองหรือร้านพูการวิเคราะห์ของกูรูต่างๆนะครับจะมองว่าทีมไหนมีโอกาสเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะ โดยรวมแมนซิตี้ก็ยังเป็นเต็งหนึ่งลิเวอร์พูลยังเป็นเต็งสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งสามและตามด้วยเชลซีตามลำดับนะ ก็ต้องบอกว่าหลังโปรแกรมออกของปีนี้แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ เพราะว่าร้านพูหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆ อาจจะมองค่อนข้างตรงกันนะว่าไม่มีผลกับการตัดสินแชมป์ในปีนี้มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัจจัยที่มีส่วนสำคัญมากๆ ก็คือการเล่นแชมเปี้ยนลีกนะ มีการวิเคราะห์ว่าทีมที่เล่นแชมเปี้ยนลีกหลังเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าได้เล่นในบ้านเนี่ยจะได้เปรียบกว่าทีมที่เล่นนอกบ้านหลังเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะทั้งเรื่องปัญหาการเดินทางนะไม่นับว่าเกมแชมเปี้ยนลีกนั้นจะเป็นเกมที่ต้องบินหรือเปล่านะถ้าเป็นเกมที่อยู่ในบ้านอาจจะมีปัญหาน้อยกว่าอะไรประมาณนั้นนะ แต่แชมเปี้ยนลีกนะครับการจับฉลากยังไม่ออกมานะ ดังนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไง แต่โปรแกรมแชมเปี้ยนลีกเขาประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าสัปดาห์ไหนเป็นสัปดาห์ไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือนัดที่หนึ่งจะเล่นประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะ นัดที่สอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ นัดที่สาม สามถึงสี่ พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะแล้วก็นัดที่ห้า หนึ่งถึงสอง ธันวาคม นัดที่หก แปดถึงเก้า ธันวาคมนะครับ แล้วเราจะเอาโปรแกรมพวกนี้แหละมาสอดแทรกในโปรแกรมของแต่ละทีมที่จะวิเคราะห์ในวันนี้นะ ว่ามันหนักมันเบาอย่างไร แล้วก็จะทำให้ความได้เปรียบเสียเปรียบเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงยังไงนะครับ แน่นอนนะ เราก็จะไปเน้นหนักที่ลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยห้าเกมแรกนะ บางที่ก็บอกพาดหัวข่าว โอ้โห บอกงานหนักมากเลยนะครับ เพราะลิเวอร์พูลต้องเล่นในบ้านกับลีดนะครับ เหมือนบางทีมันก็เหมือนล็อกเลยนะ เพราะว่าเหมือนเก่งใหญ่เจอกับเก่งเล็กนะครับ ซึ่งไม่แปลกเลยนะ ผมสังเกตหลายๆปีหลังๆเนี่ยสิบปีเนี่ย ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมักจะเจอกับทีมที่เป็นน้องใหม่ขึ้นมานะ ความจริงถ้าพูดถึงโอกาสทางคณิตศาสตร์ก็สามในสิบเก้านะครับ ซึ่งความจริงมันไม่เยอะนะ แต่ก็ไม่รู้จับยังไงออกมาแทบจะทุกปีนะ บางทีมันทำให้เราคิดเหมือนกันนะว่าเหมือนล็อกนะ เพราะเขาบอกว่าใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการคำนวณนะแต่ไม่คิดมากก็เจอลีดก็เจอลีดครับ หลังจากนั้นก็ ไปเยือนเชลซีนะ แล้วก็เจอกับอาร์เซนอลในบ้าน แล้วก็ไปเยือนแอสตันวิลล่า ก็ไปเยือนเอเวอร์ตัน ทำให้ภาพรวม ห้า เกมแรกเนี่ย ถือว่าหนักมากนะสำหรับลิเวอร์พูล แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลก็ต้องเจอกับทีมเหล่านี้โดยปกตินะ แล้วก็ผมก็ยังมองในแง่ดีหลายๆจุดนะ เพราะว่าการเจอกับโดยเฉพาะอาร์เซนอลเนี่ย มันเหมือนกับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีในซุปเปอร์คัพในฤดูกาลที่แล้ว ที่เราชนะกันโดนจุดโทษนะ แล้วเราก็มาชนะในเกมลีกที่เจอกันไม่นานหลังจากนั้นนะ เราจะเจออาร์เซนอลในคอมมูนิตี้ชิลด์ ปลายเดือนนี้แล้วนะครับ ปีนี้ก็แปลกหน่อยคอมมูนิตี้ชิลด์เสร็จปกติสัปดาห์ต่อไปจะเป็นพรีเมียร์ลีกแล้ว อันนี้ต้องรอสองสัปดาห์นะ ก็อาจจะเหตุผลเรื่องการระบาดของโคโรนาไวรัสด้วยนะครับ และยังไม่แน่ว่าจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าไปดูในสนาม เมื่อไหร่นะครับ ดังนั้นการเจอเกมเยือนเชลซี แอสตันวิลล่า และเอเวอร์ตันช่วงต้นๆเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าเยือนทีมเหล่านี้ไม่มีแฟนบอลในสนามก็ อาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นเกมเยือนเต็มที่นะครับ และอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เทียบอาร์เซนอลกับเชลซีในปีที่แล้วนะ ก็อาจจะเป็นลางดีนะ เจอสองทีมนี้ในเวลาช่วง ต้นฤดูกาลนะ คือเหมือนแบบเจอกันในบอลถ้วยมาแล้วมาเจอกันในลีก ลิเวอร์พูลมักจะเป็นทีมที่ทำได้ค่อนข้างดีในการเจอกับทีมคู่แข่งทีมเดียวกันในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ อย่างเช่นในแชมเปี้ยนลีกในการประกบคู่นี่แหละ เพียงแต่ผลการแข่งขันบางนัดมันก็อาจจะไม่ได้เป็นใจเสมอไป นี่ว่ากันเล่นๆว่าถ้าชนะห้านัดแรกรวดได้นะ มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ลิเวอร์พูลจะ นำแบบม้วนเดียวจบได้นะครับ เหมือนฤดูกาลที่แล้วนะ เพราะว่า เกมช่วงเนี้ยก็ค่อนข้างหนัก และแต่ว่าถ้าผ่านไปได้อะที่เหลือมันจะดูไม่ได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะ อาจจะมีช่วงที่เจอแมนซิตี้กับเลสเตอร์ในช่วงต้นพฤศจิกายนนะครับ ที่เขาโฟกัสว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของลิเวอร์พูลแล้วเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเลสเตอร์อีกนั่นแหละนะครับ และหลังจากนั้นเกมใหญ่ๆของลิเวอร์พูลค่อนข้างกระจายนะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าลิเวอร์พูลหนัก ผมว่ามีปีที่หนักกว่านี้เยอะนะครับ ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะ แต่ถามว่าเบาหรือไม่ ผมก็ว่ามันก็ไม่ได้เบานะ พอเอาเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับมาใส่ในส่วนนี้นะ ส่วนโปรแกรมที่ยังไงลิเวอร์พูลได้เล่นแน่นอนแชมเปี้ยนลีกหกนัดนะครับ แล้วลิเวอร์พูลจะต้องมีเกมในบ้านกับเชฟยูไนเต็ดหลังเกมแชมเปี้ยนลีกนะ ก็โชคดีละเล่นเล่นในบ้าน หลังจากนั้น ก็เกมที่สองนะก็จะแบบ กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะ ก็ค่อนข้างดีแต่เกมที่หนักที่สุดนะครับ คือเกมแชมเปี้ยนลีกที่ อยู่ก่อนเกมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะ ถือว่าเป็นเกมสำคัญนะ แต่ที่รู้ๆกันนะครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์เนี่ยอยู่ไม่ไกลกันมาก นี่ก็เป็นข้อดีเล็กๆเหมือนกัน แต่ข้อเสียอย่างที่บอกยังไงก็เป็นเกมเยือนนะ แล้วเราต้องรอดูว่าแชมเปี้ยนลีกโปรแกรมที่ออกมาคู่แข่งกลางสัปดาห์นั้น มันหนักหรือมันเบานะ นอกบ้านหรือในบ้านนะ มีหลายปัจจัยมากนะ ดังนั้นปีนี้จะเป็นไม่กี่ปีหลังๆนะ ปกติผมไม่ค่อยแคร์แชมเปี้ยนลีกเรื่องการประกบคู่เท่าไหร่นะ แต่ปีนี้ต้องบอกเลยว่ามีผลค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะมีเกมก่อนการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่สำคัญมาก แน่นอนอ่ะผมก็อยากให้เจอลิเวอร์พูลเจอกับทีมที่เบาหน่อยนะ เพราะมีโอกาสที่ เกมกลางสัปดาห์นั้นน่ะลิเวอร์พูลจะ rotation และเก็บตัวไว้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นบิ๊กแมตช์นี่โอ้โหก็อาจจะต้องเจอบิ๊กแมตช์รัวๆติดต่อกันนะ อันนี้ก็จะเหนื่อยนะ อย่างน้อย week นั้นนะเจอทีมไหนก็ได้นะ ขอให้เล่นแอนฟิลด์กลางสัปดาห์นะครับ และลิเวอร์พูลก็จะมีเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่สี่ ก่อนเกมเจอกับไบรตันที่ต้องไปเยือนนะครับ ก็หนักไม่น้อยนะ และสองเกมสุดท้ายในเดือนธันวาคมก็จะเล่นกับวูฟในบ้านกับ ไปเยือนฟูแล่มนะ หวังว่านะปีนี้ลิเวอร์พูลจะทำสิ่งที่ไม่ค่อยทำได้นะครับ คือเข้ารอบตั้งแต่เกมที่สี่อะไรอย่างเงี้ยในแชมเปี้ยนลีก ก็อาจจะเกิดขึ้นไม่บ่อยนะ แต่เป็นไปได้นะครับ ถ้าชนะรวดได้ หรืออย่างน้อยสักเกมที่ห้าก็ยังดีนะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปนะ ภาพรวมของลิเวอร์พูลอย่างที่บอก แม้แต่เดือนธันวาคมที่เป็นเดือนหนักที่สุดนะครับ ก็จะมีเกมกับสเปอร์อยู่หนึ่งเกมนะ นอกนั้นรวมๆก็ถือว่าเจอทีมระดับกลางนะ ปีนี้ ไม่ขี้เหร่นะ โปรแกรมของลิเวอร์พูลวัน เก็บขึ้นปีใหม่นะครับ เกมนัดแรกของปีใหม่จะเป็นวันที่สองนะ ก็เยือนเซาท์แฮมป์ตันก็อาจจะหนาวและเหนื่อยหน่อยนะ คือหนาวนี่คืออากาศในตอนนั้นแล้วต้องเดินทางลงใต้ด้วย เดือนปราบเซียนของลิเวอร์พูลก็เป็นเดือนพวกมกรากุมภาโปรแกรมปีนี้ มีหนักที่สุดอย่างที่บอกว่าเจอกับแมนซิตี้ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ เลสเตอร์นะครับ แล้วก็ตามด้วยเอเวอร์ตันนี่แหละ ก็จะเป็นช่วงที่มองว่าหนักจริงๆในฤดูกาลนี้ แต่โดยรวมนะ ผมถือว่า ปีนี้ได้ไปวัดถึงพฤษภาคมเลยครับ เพราะว่ามีถึงห้าเกมรออยู่นะ โอกาสจบฤดูกาลก่อนเจ็ดนัดเหมือนปีที่แล้วเนี่ย เพราะถ้าจะยากนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นอีกก็ไม่เกี่ยงนะ ถ้าเต็มสิบความยากของโปรแกรมเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลอยู่ที่ประมาณแปดนะ ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับ เอาต่อไปก็จะไปพูดถึงทีมคู่แข่งกันเลยดีกว่าครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้รองแชมป์นะครับ ก็มีโปรแกรม หลังเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ก็คือเล่นในบ้านกับอาร์เซนอลนะ แล้วก็ ไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ หนักก็รับมือลิเวอร์พูลแล้วก็เล่นในบ้านกับเบิร์นลีย์ แล้วก็มีเกมไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดที่หก หลังเกมนัดที่หกนะครับ เล่นในบ้านกับฟูลแลมหลังเกมนัดที่ห้า แต่ที่น่าสนใจที่สุดเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมแมนซิตี้ที่ออกมานะ และทำให้ผมรู้ว่าพวกเขาก็เจอเกม ที่ไม่ได้เบากว่าลิเวอร์พูลเลยนะครับ ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ พวกเขาจะไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ เล่นในบ้านกับสเปอร์ แล้วก็เจอ อาร์เซนอลต่อเนื่องเลยนะครับ และมีเกมคั่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านนัดเดียวก่อนที่เล่นในบ้านกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตรงจุดนี้ถือเป็นจุดสำคัญและอาจจะชี้เป็นชี้ตายของฤดูกาลได้เลยนะ ถ้าแมนซิตี้นำในเดือนมีนาคมนะ ผมว่าโอกาสไล่ทันก็จะเหนื่อยมากหรือว่ายากแล้วแหละ แต่กลับกันนะ ถ้าพวกเขาเป็นฝ่ายตามหลังนี่มีสิทธิ์ตามหลังเยอะเลยนะครับ ถ้าไล่ไม่ทันตอนช่วงเวลานี้นะครับ นั้น key point ของแมนซิตี้น่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มากกว่า และไม่รู้ว่าถ้าเกิดเล่นลีกคัพเข้ารอบชิงเหมือนทุกปีที่ผ่านมาอีกนะ โปรแกรมพวกนี้ก็โอ้โหเบียดกระ เสียดเต็มที่นะ บางทีอาจจะถ้าพูดถึงแชมป์รายการใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบางทีลิเวอร์พูลจะอยากลุ้นให้แมนซิตี้เข้ารอบลึกๆของลีกคัพมากกว่านะ คือแมนซิตี้อ่ะดูช่วงต้นๆนะเหมือนง่ายแต่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายกว่าลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีช่วงที่เป็น จุดตายของพวกเขาอยู่ โปรแกรมก็เฉลี่ยเฉลี่ยนะ ผมว่าความยากเนี่ยให้สัก แปดจุดห้า แล้วกันนะ เผลอๆยากกว่าลิเวอร์พูลอย่างที่บอกว่ามีช่วง สาม เกมมรณะ หรือจะเรียกว่า สี่ เกมใน ห้า เกมมรณะของพวกเขาก็เป็นได้นะครับ อีกทีมที่คงต้องไม่มองข้ามพวกเขานะครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ คู่ปรับตลอดกาลของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าโปรแกรมหลังเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยโหดกว่าทีมอื่นนะ เพราะว่าเล่นในบ้านเจอกับ เชลซีแล้วก็อาร์เซนอลในเกมที่หนึ่งที่สองนะ ถ้าเจอกลุ่มหินนี่ก็จะเหนื่อยเลย แล้วก็เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะไปเยือนเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันเลยนะครับ ธันวาคมนี่ก็จะเล่นในบ้านกับเวสต์บอมอ่าเวสต์แฮมนะครับขออภัยแล้วก็เล่นในบ้านกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่ คู่แข่งหลังเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยหนัก ทุกทีมนะครับ ไปดูทีมเต็งสามนะ ก็ไม่ได้จะสบประมาทพวกเขานะ แต่ว่าโอกาสการลุ้นแชมป์ของพวกเขาเนี่ยเทียบกันอันดับหนึ่งอันดับสองถือว่าค่อนข้างห่างนะครับแมนยูโปรแกรมหลังเกมแชมเปี้ยนลีกปีนี้ก็ถือว่าหนักนะครับ เพราะว่าต้องเล่นในบ้านกับเชลซีกับอาร์เซนอลนะ ใน หนึ่งถึงสอง เกมแรกไปเยือนเอเวอร์ตันและไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่สามที่สี่นะ แล้วก็เล่นในบ้านกับ เวสต์แฮมแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ถือว่าหนักแทบทุกเกมเลยนะครับ ในหลายๆรูปแบบนะ คือเจอทีม เจอทีมที่อ่อนกว่าหน่อยก็ต้องไปเยือนนะครับ แล้วก็เจอทีมหนัก ก็ต้องเล่น อ่า เล่นในบ้านก็ต้องเจอทีมหนักนะครับ หลังเกมแชมเปี้ยนลีก ผมว่า โอ้โห ถือว่าเหนื่อยนะครับ สำหรับทีมของโอเล่ โอเล่กุนนาโซชานะ แต่ข้อดีนะครับ เดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนที่โหดของพวกเขาคือเจอสเปอร์ เจอเชลซี เจออาร์เซนอล สามจากสี่เกมเนี่ย เกมใหญ่ทั้งหมดเลย แต่ว่าได้เล่นในบ้านทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ต่อด้วยเกมเยือนเอเวอร์ตันนะ ข้อดีของแมนยูและอาจจะทำให้พวกเขามีกำลังใจได้นะ ถ้าเริ่มต้นฤดูกาลโดยการเก็บแต้มได้เยอะๆในเกมเหล่านี้นะ แต่ถ้าเก็บแต้มในเกมเหล่านี้ไม่ได้นะอ้วกนะบอกตรงๆเพราะว่า มันเจอกับ top six ครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์ อาร์เซนอลเชลซีเนี่ยพวกเขาต้องออกไปเล่นนอกบ้านหมดนะในช่วงตั้งแต่มกราคม ส่วนใหญ่เนี่ยคือเล่นนอกบ้านหมดนะมีเกมเหย้ากับลิเวอร์พูลช่วงปลายฤดูกาลนิดเดียวนะครับ ดังนั้นภาพรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมองว่าถ้าเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีนะพวกเขาอาจจะมีกำลังใจแล้วก็ไปต่อได้แล้วก็ไปว่ากันนะว่าจะได้ลุ้นแค่ไหนนะซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของแมนยูน่าจะ อยู่ที่การรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนลีกให้ได้มากกว่านะ ส่วนโอกาสจะลุ้นแชมป์นี่ต้องสตาร์ทดีมากๆนะกลับกันนะถ้าสตาร์ทแย่นะโอ้โห หนักเลยนะครับเพราะว่าปลายฤดูกาลนี้บอกว่ามีแต่เกมนอกบ้านเจอทีมใหญ่นะครับ ว่าโปรแกรมแมนยูนี่แอบโหดนะ คือความหนักนี้ให้จากเก้าเต็มสิบเลยนะครับ ดูเผินๆเหมือนไม่หนักนะแต่ว่าโอ้โห จริงๆนี่แอบหนักทีเดียว ไปดูเชลซีที่เป็นของ แฟรงค์แลมพาร์ดนะที่หวังจะเป็นม้ามืดในฤดูกาลนี้นะหลังเกมแชมเปี้ยนลีก หกนัดนะพวกเขาก็ต้องเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกบ้านเบอร์ลี่นอกบ้านเชฟยูในบ้านเล่นในบ้านกับสเปอร์นะครับแล้วก็ เล่นในบ้านกับลีดนะครับแล้วก็เจอเอเวอร์ตันในเกมนอกบ้านนะ ถือว่าค่อนข้างหนักทีเดียวนะคือถ้าช่วงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลิเวอร์พูลมีหนักแค่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอกแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งหลายทีมนะจะเห็นว่าเจอเกมสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับ กุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนไม่ง่ายนะต้องไปเยือนสเปอร์นะครับไปเยือนบาร์มอนเลนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะเล่นในบ้านกับแมนยูนะ แต่โดยรวมในเฉลี่ยความต่อเนื่องของโปรแกรมหนัก ของทางด้านเชลซีเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะ แต่ดันไปอยู่ในเกม ไฮไลท์ของเดือนพฤษภาคมตอนปิดฤดูกาลนะครับที่ต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เล่นในบ้านกับอาร์เซนอลแล้วเจอเลสเตอร์ต่อเลยนะ โอ้ถือว่าช่วงเข้าได้เข้าเข็มทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดที่อายุน้อยเนี่ยจะต้องรับมือกับความกดดันในช่วงเวลานั้นอีกครั้งนะครับอย่างปีที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่ามีแผ่วปลายนะเกือบหลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ ผมก็มองว่าโดยรวมแล้วอะเชลซีโปรแกรมก็ ประมาณแปดจากสิบนะครับคือไม่ได้ถึงกับหนักมากนะแต่ก็มีช่วงที่มีโอกาสสร้างปัญหาให้พวกเขาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แถมไปที่สเปอร์กับอาร์เซนอลนะสเปอร์เนี่ยจะมีช่วงหนักเดือนพฤศจิกายนนะครับที่เจอกับแมนซิตี้ในบ้านแล้วก็ไปเยือนเชลซีนะ ทีมที่เล่นยูโรปาลีกเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสที่จะมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเหนื่อยเพราะว่าต้องเจอเกมวันอาทิตย์นะครับและจะมีเวลาพักน้อยหลังเกมยุโรป ถ้าเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆที่เล่นแชมเปี้ยนลีกนะ เดือนธันวาคมก็มีเกมทั้งเจออาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับในเดือนที่เหนื่อยๆนะมกราคมก็เจอลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับ ผมว่าปีนี้โชเซ่มูรินโญ่น่าจะอยู่ระหว่างสร้างทีมมากกว่านะดังนั้นพูดถึงความสำเร็จในลีกนี่อาจจะเหนื่อยนะถ้าจะเซอร์ไพรส์ขึ้นมาลุ้นแชมป์นะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าให้คะแนนจากคู่แข่งทีมอื่นเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูหรืออะไรก็ตามเนี่ยความหนักเนี่ยโอ้โหโหดสุดนี่คืออาร์เซนอลนะครับโดยเฉพาะช่วงเปิดฤดูกาลนะพ้นสองนัดแรกไปโอ้โหพวกเขาเนี่ยเหนื่อยหมดเลยนะเยือนลิเวอร์พูลนะครับเล่นกับเชฟยูในบ้านเยือนแมนซิตี้เล่นกับเลสเตอร์ในบ้านแล้วก็ เยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะต้องบอกว่าเป็นทีมที่น่าอดควรที่สุดที่โปรแกรมออกมานะเดือนธันวาคมที่โปรแกรมชุกก็ยังอุตส่าห์มีเกมเยือนสเปอร์กับทางด้านของเล่นในบ้านกับเชลซีนะ <laughs> ถือว่าเป็นทีมที่โอ้โหเจอโปรแกรมหนักที่ในช่วงที่หนักๆทั้งนั้นนะ ถ้าสถานการณ์ดีไปเรื่อยๆนะอาร์เซนอลก็ ที่เหลือก็จะกระจายละจะหนักมากช่วงต้นฤดูกาลซึ่ง อาจจะมีผลกระทบกับขวัญกำลังใจของอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับ มีแฟนบอลอาร์เซนอลใน Twitter นะลงรูปแบบร้องไห้นะครับช่วงห้านัดที่เจอ ไปเยือนลิเวอร์พูลไปเยือนแมนซิตี้แล้วก็เยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็จะกลับจากโปรแกรมของแมนยูนะอาร์เซนอลเนี่ยถ้าต้นฤดูกาลเกาะอยู่ในกลุ่มหัวแถวได้นะครับปลายฤดูกาลก็จะ อ่าน่ามีโอกาสประคองสถานการณ์ได้ดีกว่าทีมอื่นนะ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงต้นการนี้หนักจริงๆนะครับ ภาพรวมของโปรแกรมที่ออกมาผมก็ยังมองก็ค่อนข้างจะตรงกับ กูรูหรือนักวิจารณ์ทั่วไป ของทั้งโลกนะผมว่ามองว่า ยังเป็นการลุ้นของม้าสองตัวนะระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ อาจจะมีสักทีมหนึ่งนะ ทีมอื่นที่อาจจะสอดแทรกขึ้นมาแบบโผล่มาหัวตารางในช่วงต้นๆได้นะครับแต่ในระยะยาวนะผมว่าฤดูกาลนี้ตัดสินระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้นฤดูกาลเนี่ยมีความสำคัญมากนะทีมไหนได้เปรียบออกตัวไปก่อนได้ดีนะหลังผ่านสักสิบเก้าเกมไปแล้วนะกุมความได้เปรียบได้ก่อนนะมีโอกาสที่จะนำม้วนเดียวจบได้นะครับ โอกาสที่จะไปพลิกไล่ช่วงปลายด้วยกันก็มีนะถ้าแต้มเบียดกันสูสีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าห่างกันเยอะๆเนี่ย ไม่ลิเวอร์พูลก็แมนซิตี้ครับมีโอกาสที่จะนำม้วนเดียวจบครับ ก็วันนี้ก็ค่อนข้าง ยาวทีเดียวนะครับ ก็ถึงเวลาละสมควรแก่เวลาขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ